มากจ้า
โอเค ต่อไปคุณแม่โสภานะครับคุณแม่โสภา
ขอบขอบคุณคณะไปแล้วนะแม่ก็อวยพรอย่างเดียวแล้วกันนะ ก็อวยพรให้ทุกท่านที่มาสร้างสวนแผ่นดินแม่เนี่ย มาก็มาดีกลับดีมีโชคชัยเรียนเก่งๆพระเจ้าคนในคนร่ำรวยมั่งมีสีสุขไม่จนไม่เจ็บและไม่จนจ้า
อ่า ต่อไปเด็กหญิงล้วนครับ
จ้า หนูก็ขอให้ทุกน้องลูกๆหลานๆเดินทางปลอดภัยนะจ้าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจ็บไม่จนเรียนเก่งๆเป็นเจ้าคนนายคนจ้าเดินทางปลอดภัยนะจ้า มาที่สวนแผ่นดินแม่ชอบไหมจ้า ชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ้า
อ่ากดไลค์กดแชร์อะไรเนี่ยอะไรอ่ะ
แล้ว แล้วอย่าลืมซับสไครต์ด้วยจ้า
เออ เอาใครใครอยากฟังป้าล้วนร้องเพลงบ้างครับ ขอเสียงปรบมือให้ป้าล้วนหน่อยเร็ว ไปเลยครับป้าล้วน
มามาลำร้องเพลงลายลำในลำเฮฮาเมื่อเช้าสนุกสนุกเฮฮาวิเทยาอารมณ์ พวกเรา
อ่า อ่า
จากจะอยู่โตคนจากทุกคนสมัครความไมตรีลำวงยามที่ทุกที่ทุกคน
โอ้เก่งบ้าเก่งบ้าเก่งบ้า
ที่มาของไทยมาลาย ชมชม มามาลำร้องเพลงไทยลำลำเฮฮาเมื่อดาวสนุกสนุกเฮฮาวิโนทิยาอารมณ์พวกเราของเราคนโลกจะมาสนุกสนุก อยากจะอยู่โตคนจากทุกคนจะมาความไมตรีลำวงยามที่ทุกที่ทุกคน
เก่งบ้าเก่งบ้าเก่งบ้า
จบจ้า
อ้าว จ้าจบจ้า
อย่าลืมสู่สถานงานนะจ๊ะไผ่ตะพุทธโฮมสเตย์จ้า
แต่ มันมีเพลงนะป้าป้าล้วนร้องได้ไอเพลงที่ป้าล้วนแต่งเองอ่ะผักตบอ่ะอ่ะฟังเพลงผักตบชวานะครับ
ผักตบชวามาลอยน้ำมาให้เราพึ่งพาได้ทำมาหากิน ผักตบเป็นของของถิ่นทำมาหากินได้เป็นเงินเป็นทองผักตบชวาเอามาแปรรูปผักตบชวาเอามาแปรรูปเป็นเศรษฐกิจพอเพียงตามพอรอยพ่อหลวงต้องจ้า
อ่า เดี๋ยวก็เชิญน้าไม้น้าไม้พูดหน่อยครับน้าไม้เป็นประธานวิสาหกิจชุมชนของบ้านแหลมนะครับน้องๆน้องๆนะครับ
โอเคครับในนามของตัวแทน วิสาหกิจท่องเที่ยวชุมชนบ้านแหลมนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ คณะอาจารย์นะครับ แล้วก็ นักศึกษาครับมเกษตรทุกท่านนะครับ ที่ได้มา มาเยี่ยมชมและมา ทำกิจกรรมการเรียนรู้ต่างๆนะครับ คิดว่าหวังว่าทุกท่านนะกลับไปเนี่ยก็ได้ สิ่งที่เรียนรู้ไปนะในชุมชนของเราเนี่ยเพื่อไปใช้ในหลักสูตรของการศึกษานะครับทุกท่าน ได้เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็สิ่งสิ่งใดที่เรา ผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยนะครับ มาณที่นี้ด้วยนะครับในชุมชน บ้านแหลมนะครับแล้วก็ทุกท่านเดินทางโดยปลอดภัยทุกท่านนะครับขอบคุณครับ